เด็กหญิง นิยาย
หวนชะตาสานต่อรัก บทที่สี่สิบ อายุเกือบครบปี ตอนนี้นางเริ่มจะคลานไปไหนมาไหนได้บ้างแล้ว จิวจื่อมีความสุข เมื่อกล่าวถึงบุตรสาว ใบหน้าที่ระบายไปด้วยรอยยิ้มอันอ่อนโยนนั้น ประทับอยู่ในสายตาของชายหนุ่มข้างกายตลอดเวลา แต่เวลานี้ท่านคงไม่สามารถพบนางได้ การออกมาข้างนอกยังอันตรายเกินไป และการที่ท่านจะไปเยือนเรือนสกุลเยี่ยก็คงเป็นไปไม่ได้ ไว้ให้นางโตขึ้นอีกสักนิด ท่านอาจจะได้พบนาง เด็กชายทำหน้ามุ่ย ข้าอยากพบนาง ข้าไม่เคยเล่นกับเด็กผู้หญิงมาก่อน ที่เรือนของท่านก็มีพี่น้องที่เป็นหญิงสาวอยู่มากมายมิใช่หรือ เยี่ยหยางเฉินเอ่ยแทรก ไม่กี่เดือนก่อน เพิ่งมีการเฉลิมฉลองให้น้องสาวคนใหม่ของท่านไป ราวสามเดือนก่อน พระสนมคนหนึ่งให้กำเนิดพระธิดาองค์ใหม่ มีการจัดงานเฉลิมฉลองภายในวังหลวง แม้ว่าเขาจะไม่ได้รู้เรื่องราวภายในมากนัก แต่คาดเดาว่าคงเป็นพระธิดาองค์ที่ห้าหรือหกของรัชกาลนี้แล้ว ถ้านับรวมบรรดาองค์ชายทั้งหลาย องค์ชายหกก็มีพี่น้องสิบกว่าชีวิตแล้ว และยังคงมีจำนวนมากขึ้นอีกในอนาคต ข้ามีพี่หญิงสามคน และมีน้องสาวอีกสามคน แต่พวกเขาไม่ได้เกิดจากแม่เดียวกัน แม่ของพวกนางบางคนก็ไม่ใช่คนที่แม่ของข้าชื่นชอบ พวกเขามักจะกันข้าออกจากบรรดาพี่น้องของข้า พอโตขึ้นมาหน่อย พวกผู้หญิงก็ถูกส่งไปเรียนการเรือน ข้ามีแต่พี่ชายและน้องชายที่เรียนร่วมกัน พวกเขาชอบเล่นรุนแรง แต่บางคนก็กลัวแม่ของข้าจนไม่กล้ามาเล่นด้วย น่าเบื่อจะตาย เขาระบายความอัดอั้นตามประสาเด็ก ในเขตแดนของวังหลวงอันยิ่งใหญ่ แม้มีพี่น้องมากมาย แต่ก็ไม่สามารถนับถือหรือใกล้ชิดเช่นพี่น้องทั่วไป จิวจื่อไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องแปลก แม้ในยุคสมัยที่นางจากมา รัฐบาลจะส่งเสริมให้ครอบครัวมีลูกคนเดียว แต่ก็ยังมีหลายครอบครัวที่ไม่ได้อยู่ในเขตเมือง ซึ่งสามารถมีลูกได้มากกว่าหนึ่งคน นางเติบโตมาในพื้นที่ที่ครอบครัวนิยมมีลูกมากกว่าหนึ่งคน และแม้พวกเขาไม่ได้ร่ำรวย แต่สมบัติเพียงน้อยนิดนั้น ก็ทำให้พวกเขาต้องแข่งแย่งกันตลอดเวลา นางเคยเห็นพี่ชายที่ฆ่าน้องชาย เพื่อที่ดินเพียงไม่กี่ไร่มาแล้ว นับประสาอะไรกับสมบัติจักรพรรดิเหล่านี้ ดังนั้นท่านเลยคิดว่าจิวอิงเป็นน้องสาวของท่านใช่หรือไม่ แน่นอน นางเป็นน้องสาวของข้า เขาตอบด้วยรอยยิ้มเต็มใบหน้า จิวอิงคือทารกตัวเล็กๆคนแรกที่เขาได้อุ้ม ได้เล่นด้วย ดังนั้นเขาจึงตื่นเต้นที่จะได้เห็นนางเติบโตขึ้นมา ตอนแรกข้าคิดว่าท่านจะลงเอยกับท่านอาสาม ดังนั้นจิวอิงต้องเป็นน้องสาวของข้า แต่ในเมื่อท่านแต่งงานกับคนอื่น ดังนั้นถ้าจิวอิงเติบโตขึ้นมาเป็นหญิงงามเช่นท่านอาหญิง ข้าจะรับนางเข้าวัง ไม่ทันจบประโยคก็ได้ยินเสียงดังมาจากพื้น และมองหาตัวต้นเหตุได้ไม่ไกล เย่หยางเฉินตีหน้านิ่ง ก้มศีรษะกล่าวขอโทษ โปรดอภัยคุณชาย พอดีข้าเห็นแมลงบินเข้ามาใต้โต๊ะ เลยเผลอกระทืบมันแรงไปหน่อย หญิงสาวเพียงคนเดียวในโต๊ะจึงเปลี่ยนบทสนทนาไปเรื่องอื่นๆ และบุตรชายของรองเจ้ากรมอาญาไม่ได้ปล่อยให้พวกนางรอนานนัก ไม่ถึงหนึ่งเค่อต่อมา คนในร้านก็ตรงเข้ามาแจ้งว่ามีทหารจำนวนมากมารออยู่หน้าร้านแล้ว ตะโกนเสียงดัง พยายามจะเข้ามาจับกุมใครบางคน ด้านหน้าของร้านบริเวณชั้นหนึ่ง มีทหารจำนวนหนึ่งยืนเรียงหน้ากระดาน ปิดกั้นทางเข้าออก ผู้นำที่ยืนอยู่ด้านหน้าสุด ดูเหมือนจะเป็นหัวหน้ามือปราบ ซึ่งมีท่าทางฉุนเฉียว เขาตะโกนอยู่ตลอดเวลา ให้ทางร้านมอบตัวคนร้ายในคดีทำร้ายร่างกายออกมา หยุดตะโกนเสียทีเสียงของเด็กชายคนหนึ่งดังขึ้น เขาเดินนำลงมาจากชั้นบน ด้านหลังมีหานจิวจือ ซื่อซื่อ เยี่ยหยางเฉิน และผู้คุ้มกันอีกสองคนที่ยืนอยู่ไม่ห่างกันนัก มองท่าทางก็เห็นเขาตามคำบอกเล่าของคุณชาย เขาจึงตรงเข้ามาหา แล้วพูดออกมาด้วยน้ำเสียงดูแคลน เจ้าหรือ เด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมที่สั่งทำร้ายคน เป็นข้าเองเด็กชายยิ้มด้วยความมั่นใจ พลางชี้นิ้วไปยังเยี่ยหยางเฉิน ซึ่งยืนอยู่ด้านข้าง ข้าสั่ง ส่วนเขาเป็นคนทำ ดีที่ยอมรับ ไม่ต้องให้พวกข้าเปลืองแรง มือปราบหันไปหาลูกน้องด้านหลัง จับพวกมันได้แล้ว อย่าแตะต้องข้า เสียงค่อนข้างเล็กของเด็กชายตวาดขึ้น ดวงตาใสซื่อยามอยู่กับเจ้าของร้านสาว เลือนหายไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งไว้เพียงประกายกล้าแกร่งและหยิ่งยโส ไม่ต้องจับ ข้าจะเดินไปกรมอาญาด้วยตัวเอง ชายฉกรรจ์ร่างใหญ่เหล่านั้นหนาวเข้าไปถึงกระดูก ไม่เข้าใจว่าทำไมตัวเองถึงได้หวาดกลัว เพียงเสียงตวาดของเด็กชายตัวน้อย หันมองด้านหลัง ก็แลเห็นชายที่เหมือนผู้คุ้มกัน อยู่ในท่าทางเตรียมพร้อม หากพวกเขายังยืนยันที่จะเข้าไปจับกุมเด็กชายตรงหน้า พิจารณาดูเสื้อผ้า ยังหวาดหวั่นว่าอาจเป็นบุตรชายของขุนนางคนใดคนหนึ่งหรือไม่ กระนั้นคำสั่งก็ยังเป็นคำสั่ง ดี ถ้าเช่นนั้นก็ตามมา อย่าได้คิดหลบหนี หัวหน้ามือปราบตัดสินใจในทันทีทันใด ลูกน้องของเขากระจายตัวเข้าล้อมทั้งสี่ร่างเอาไว้ เขาทำหน้าที่เดินนำหน้า ก่อนไปเยี่ยหยางเฉินหันมามองภรรยา เขาเอ่ยด้วยรอยยิ้ม เดี๋ยวข้ากลับมา จิวจื่อพยักหน้ารับ บอกตามตรง นางรู้แน่ว่าอย่างไรเขาก็ต้องได้กลับมา ที่เป็นห่วงยามนี้ น่าจะเป็นบรรดาคนที่อยากจับกุมพวกนั้นมากกว่า หลวนหลงปกติเป็นเด็กร่าเริงก็จริง แต่ก็ติดนิสัยเด็ดขาด และเป็นผู้ใฝ่คุณธรรมมาแต่ไหนแต่ไร พบกันครั้งแรกก็มิใช่ว่าเขายื่นมือเข้าช่วยนางกับสาวใช้ยามลำบากหรอกหรือ เรื่องคราวนี้ถ้าไม่ทำให้กลายเป็นเรื่องใหญ่นักก็คงจะดี โชคร้าย หานจิวจื่อคาดเดาอะไรไม่ค่อยถูกนัก ลำพังเด็กชายนามไม่เป็นที่รู้จักอย่างหลวนหลง ไม่ได้ดึงดูดความสนใจของผู้คนมากนัก แต่ชื่อของเยี่ยหยางเฉินที่โด่งดังจากการบริจาคเงินทองและข้าวของจำนวนมาก เพื่อการกุศลนั้นได้รับความสนใจจากผู้คนจำนวนมาก ไหนจะมีบางคนหูดีตาดี พบว่าคนที่มีเรื่องด้วย หนึ่งในนั้นคือคุณชายสกุลหาร พี่ชายของภรรยาที่เคยมีเรื่องเล่าว่าถูกซัดจนต้องนอนหยอดน้ำข้าวต้มมาแล้วครั้งหนึ่ง ดังนั้นตลอดเส้นทางจากร้านซูสวงฝูถึงกรมอาญาจึงแน่นขนาดไปด้วยผู้คนอยากรู้อยากเห็น รองเจ้ากรมอาญาสกุลเฟิงมองผู้คนที่อยู่ด้านหน้ากรมอาญาแล้วขมวดคิ้ว นึกไม่ถึงว่าการจับกุมคนที่ทำร้ายบุตรชายของเขาจะได้รับความสนใจมากถึงขนาดนี้ ผู้พิพากษาคดีที่ถูกเรียกตัวมายืนเยื้องไปด้านหลัง ก้มหน้ารายงานความคิดเห็นเกี่ยวกับประวัติของเยี่ยหยางเฉิน รองเจ้ากรมอาญาพยักหน้า ประกายแสงบางอย่างว่าผ่านดวงตา เขาหันไปพูดคุยกับผู้พิพากษาสองสามคำ ก่อนจะกลับเข้าไปรอที่ห้องพิจารณาคดีด้านใน ผู้ร้ายสี่คนถูกนำตัวมายังห้องพิจารณาคดี ผู้พิพากษาประจำศาลนั่งอยู่สูงขึ้นไปเบื้องหน้า เยื้องออกไปทางด้านหลัง มีชายชาราร่างท้วมท่าทางเคร่งขรึมอีกคนหนึ่งนั่งอยู่ ด้วยใบหน้าละม้ายคนที่ถูกเขาทำร้ายที่ร้านซูสวงฝู เยี่ยหยางเฉินทราบทันทีว่าอีกฝ่ายคือรองเจ้ากรมอาญา บิดาของคุณชายเฟิงผู้นั้น ผู้พิพากษาขมวดคิ้ว เมื่อสี่ร่างที่เดินเข้ามา ยังคงยืนตรงไม่ยอมคุกเข่าตามกฎ จึงตวาดถามออกไป ทำไมพวกเจ้าไม่คุกเข่า เพื่อให้ความเคารพแก่ศาล เยี่ยหยางเฉินไม่ได้สนใจผู้พิพากษาชารา แต่หันกลับมาถามเด็กชายข้างกาย ข้าต้องคุกเข่าหรือไม่ เด็กชายครุ่นคิดครู่หนึ่งก็พยักหน้า ก่อนยิ้มอย่างนึกสนุก ถ้าเขาอยากให้พวกเราทำ ก็ทำไปเถอะ จากนั้นทั้งหมดจึงคุกเข่าลงกับพื้น แต่เยี่ยหยางเฉินล้วงเอาผ้าผืนหนึ่งออกมาจากสาบเสื้อด้านใน ยื่นให้ชายคุ้มกันสองคนด้านหลัง พวกเขาพยักหน้ารับ ก่อนจะปูมันลงบนพื้น เพื่อรองเข่าให้เด็กชายเพียงคนเดียวในกลุ่มจากนั้นจึงหันกลับมาให้ความสนใจผู้พิพากษาอีกครั้ง เจ้าคือเยี่ยหยางเฉินใช่หรือไม่ ใช่ ข้าคือเยี่ยหยางเฉิน แล้วเด็กคนนั้นบอกชื่อของเจ้ามา หลวนหลง เด็กชายตอบฉาดฉาน แซ่ธรรมดาทั่วไป ส่วนสองคนด้านหลังเป็นผู้ติดตามของข้า อย่าเสียเวลา ท่านต้องแจ้งข้อกล่าวหาในการจับกุมมิใช่หรือผู้พิพากษาโกรธจนใบหน้ากลมๆขึ้นริ้ว พยายามระงับอารมณ์ ข้อกล่าวหาที่จับกุมพวกเจ้าในครั้งนี้ คือคดีทำร้ายร่างกายคุณชายใหญ่สกุลเฟิง เฟิงลิ้นคุณ และพรรคพวกที่ร้านสู่สวงฟู จะยอมรับข้อกล่าวหาหรือไม่ พวกเขาตอบพร้อมกันในทันที ยอมรับ คนฟังยิ้มแย้ม คดีนี้คงจบลงอย่างง่ายดายจากคำให้การของพยาน พบว่าเยี่ยหยางเฉินลงมือทำร้าย เพราะได้รับคำสั่งของเด็กชาย ที่ชื่อล้วนหลงใช่หรือไม่ ใช่ เมื่อเห็นว่าพวกเขายอมรับ ผู้พิพากษาก็ยิ้มอย่างพึงพอใจ เนื่องจากเยี่ยหยางเฉินทำร้ายคนโดยไม่ได้เจตนา เป็นไปเพราะถูกผู้อื่นบังคับ ให้ปล่อยตัว แล้วปรับเป็นเงินห้าพันตำลึง ส่วนล้วนลงและพรรคพวกอีกสองคนให้ส่งจำคุกเป็นเวลาเจ็ดวัน โทษโบยอีกคนละหนึ่งร้อยไม้ จ่ายเงินชดเชยเป็นจำนวนห้าหมื่นตำลึง จบการพิจารณา ก่อนที่เสียงเคาะไม้เพื่อจบการพิจารณาคดีจะดังขึ้น เด็กชายเพียงคนเดียวก็ลุกขึ้นยืน ตามด้วยเยี่ยหยางเฉินและผู้คุ้มกันอีกสองคน พวกท่านพิจารณาคดีโดยไม่ถามที่มาที่ไปได้อย่างไร พวกเราทำร้ายคุณชายเฟิงอะไรนั่นไม่ขอปฏิเสธ แต่ถ้ามีเหตุสมควรให้ต้องทำร้าย ทำไมพวกท่านไม่ไต่สวนก่อน ผู้ที่นั่งหลังโต๊ะพิจารณาพ่นลมออกจากจมูกด้วยความหงุดหงิด เขาถูกสั่งมาให้ละเลยโทษหนักของเยี่ยหยางเฉิน เพราะข่าวลือที่ว่าเยี่ยหยางหมิ่นพี่ชายของเขาสนิทสนม นับถือเป็นสหายของชินอ๋อง โทษปรับเพียงห้าพันตำลึง ไม่มากหรือน้อยเกินไป สกุลเยี่ยที่ร่ำรวย อาจไม่ทันรู้สึกตัวว่าเงินหายไปด้วยซ้ำ แต่เด็กน้อยหลวนหลงที่มีแส้ธรรมดาทั่วไปนั้น ชัดเจนว่าไม่ใช่บุตรชายของขุนนาง หรือผู้มีชื่อเสียงที่ไหน กระนั้นเสื้อผ้ามีราคา และผู้คุ้มกันก็พอบอกได้ว่ามีฐานะ อาจจะเป็นเศรษฐีมาจากต่างเมือง จึงได้รับโทษไปเต็มที่ การทำร้ายคนเป็นเรื่องผิด เด็กชายขมวดคิ้ว กฎหมายบ้านเมือง อนุโลมให้การทำร้ายร่างกาย อันได้แก่การป้องกันตัว และมีเหตุจำเป็น ไม่ถือเป็นความผิด เจ้าของทรัพย์สามารถทุบตีผู้ขโมยได้ ผู้เสียหายสามารถทุบตีคนที่ทำร้ายร่างกายได้ ผู้ที่มีเจตนาที่ดี สามารถทุบตีคนร้าย เพื่อช่วยเหลือคนอื่นได้ สิ่งเหล่านี้เขียนชัดเจนอยู่ในตำรากฎหมายของราชวงศ์ อย่าบอกว่าท่านผู้พิพากษา และรองเจ้ากรมอาญาไม่เคยอ่านมันมาก่อน เจ้ากำลังบอกว่าลูกของข้าทำผิด สมควรให้ถูกทุบตีหรือ เสียงรองเจ้ากรมอาญาที่นั่งฟังอย่างเงียบๆมาโดยตลอดเอ่ยขึ้น ร่างท้วมลุกขึ้นยืน แล้วเดินออกมาเบื้องหน้าผู้พิพากษา สายตามองลงมาที่เด็กชาย ราวกับมองแมลงเล็กๆตัวหนึ่ง เจ้าดูเหมือนไม่ใช่คนไร้ความรู้ ที่จริงมีกฎหมายข้อนั้นอยู่ ถ้าอย่างนั้นช่วยบอกว่าบุตรชายของข้าทำความผิดอะไร เขาเจตนาที่จะทำร้ายข้าก่อน รองเจ้ากรมอาญานึกขัน แล้วพวกเจ้ามีใครสักคนเป็นอะไรหรือยัง แต่บุตรชายของข้าและเพื่อนของเขา ในเวลานี้ต่างก็เจ็บหนัก ในขณะที่พวกเจ้าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ หรือถูกทำร้าย แล้วคำว่าเจตนาของเจ้าก็เป็นเพียงแค่ความคิด ยังไม่ได้ลงมือสักน้อย นี่สามารถเรียกได้ว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ คราวนี้เป็นเด็กชายเพียงคนเดียวในห้องพิจารณาคดีที่ส่งเสียงหัวเราะออกมา เกินกว่าเหตุหรือ ไม่ ไม่เลย มันน้อยเกินไปด้วยซ้ำ เพราะโทษตายของบุตรชายท่านถูกตัดสินตั้งแต่เขาแสดงเจตนาที่จะทำร้ายข้าแล้ว ประกายในดวงตาของเขาเจิดจ้า ก่อนจะล้วงเข้าไปในแขนเสื้อ แล้วหยิบบางอย่างโยนไปทางรองเจ้ากรมอาญา ชายชาราร่างท้วมรับของชิ้นนั้นได้อย่างเฉียดฉิว มันคือป้ายห้อยเอวที่มีขนาดไม่ใหญ่นัก แต่ถูกทำขึ้นจากวัสดุล้ำค่า อย่างหยกเนื้อขาวใสบริสุทธิ์ที่หายากอย่างยิ่ง สลักลวดลายงามตา มีคำว่าหกชัดเจนอยู่กึ่งกลางทว่าความสวยงามไม่ใช่ประเด็น แต่เป็นเพราะรูปแบบของมัน ลายเช่นนี้ ผู้ห้อยเช่นนี้ ตัวหนังสือและชื่อของผู้ที่โยนมา ช่วยให้ปะติดปะต่อเรื่องราวได้ลงตัวพอดิบพอดี รองเจ้ากรมอาญาหน้าซีดขาวไม่เหลือเขาสง่างาม ร่างท้วมทรุดฮวบลง จนผู้พิพากษาทำท่าจะเข้ามาประคอง เขาสะบัดมือออกอย่างไม่ใยดีแล้วคลานโดยยกป้ายหยกขึ้นเหนือศีรษะ เข้าไปหาเด็กชายผู้นั้น ท่ามกลางสายตาคนจำนวนมาก พระอาญามิพ้นเกล้า กระหม่อมมีตา แต่มืดบอดไม่รู้ความ ทำให้พระองค์ขุ่นข้องหมองพระทัย ได้โปรดประทานอภัย ให้แก่กระหม่อมและบุตรชายด้วยเถิดพะยะค่ะ เด็กชายยิ้ม ขณะที่รับเอาป้ายหยกนั้นคืนมองรองเจ้ากรมอาญาโขกศีรษะกับพื้นหลายต่อหลายครั้ง รู้แล้วหรือว่าข้าเป็นใคร พะยะค่ะ พระองค์คือองค์ชายหกล้วนหลง สิ้นคำนั้น ผู้พิพากษาที่อยู่ในอาการงุนงงก่อนหน้า ก็แทบจะหยุดหายใจ ทรุดลงไปกับพื้นอีกคนหนึ่ง พวกเขาอาจไม่เคยพบ แต่ใครบ้างไม่เคยได้ยินถึงโอรสองค์ที่หกของฮ่องเต้กับฮองเฮาแม้พระชันษาน้อย แต่ฉลาดกว่าเด็กในวัยเดียวกัน จึงเป็นที่โปรดปรานของพระบิดามากที่สุด สนิทสนมกับชินอ๋องมากที่สุด ด้วยเหตุนี้หากได้รับการแต่งตั้งเป็นรัชทายาทในอนาคต ก็ไม่ต้องสงสัย ดูเหมือนขาข้างหนึ่งของเขาจะก้าวเข้าไปในดินแดนแห่งความตายเสียแล้ว เป็นยังไงบ้างเสียงแรกที่ถามขึ้น หลังจากที่เดินออกมาจากศาลา ทำให้เยี่ยหยางเฉินขมวดคิ้ว หันมองไป จึงพบว่าในฝูงชนนั้น ปรากฏร่างภรรยาของเขายืนอยู่ด้วย มีสาวใช้และผู้คุ้มกันอีกหนึ่งคนอยู่ด้านหลัง แม้จะไม่ค่อยพอใจ ที่นางพาตัวเองมาอยู่ท่ามกลางผู้คน โดยมีผู้คุ้มกันแค่คนเดียวแต่ในอกส่วนหนึ่งเขากลับดีใจที่ได้เห็นสีหน้าเป็นกังวลนั้น เป็นห่วงหรือถึงมารอหน้าศาล หานจิวจื่อชะงักครู่หนึ่งแล้วส่ายหน้า ห่วงแน่แต่เป็นห่วงคนพวกนั้นมากกว่าข้าไม่อยากให้กลายเป็นเรื่องใหญ่โตชายหนุ่มถอนหายใจ เห็นจะไม่ทันแล้วขณะที่นางกำลังสนใจคำตอบของเขาโดยไม่ทันระวังก็ถูกเขารวบเอวไปโอบไว้แล้วพาเดินออกมาจากมุมนั้นหานจิวจื่อจดจ่ออยู่กับคำตอบมากเกินไปจนไม่คิดถึงเรื่องนี้ เกิดอะไรขึ้น พวกนั้นสั่งลงโทษองค์ชายหกเขาก็เลยเปิดเผยตัวแล้วสั่งให้คนตามเจ้ากรมอาญามาที่นี่นางเบิกตากว้าง กลายเป็นเรื่องใหญ่ไปจนได้ที่จริงพวกท่านก็เล่นงานพวกเขามามากพอแล้ว ไม่พอหรอกโทษคิดร้ายต่อเชื้อพระวงศ์คือตายสถานเดียวดีเท่าไหร่แล้วที่เขาไม่ได้คิดสั่งประหารชีวิตคนพวกนั้นนี่เป็นความเมตตาอย่างที่สุดแล้วเลิกเป็นห่วงคนที่ทำให้เจ้าเดือดร้อนได้แล้วพี่ชายของเจ้าเขาทำความเดือดร้อนให้เจ้าไม่หยุดหย่อนควรจะหยุดเมตตาเขาได้แล้วชายหนุ่มกระชับวงแขนขึ้นอีกนิด ให้พวกเขาได้บทเรียนเหล่านี้ส่วนเจ้าในเมื่อพยายามจะตัดแล้วก็ตัดเสียให้ขาดพวกเขาไม่เคยหวังดีกับเจ้าเลย ข้ารู้ข้าไม่คิดแบบนั้นกับสกุลหาน เพียงแค่เป็นห่วงชื่อเสียงของร้านเขาหัวเราะออกมาอ๋อที่แท้ก็เพราะเรื่องร้านหลังจากนั้นหานจิวจื่อถึงเพิ่งสังเกตว่านางถูกคนที่เดินสวนไปมามองพร้อมรอยยิ้มบางครั้งพวกเขาก็หัวเราะคิกคักนางพยายามมองหาความผิดปกติในตัวเองก่อนจะค้นพบว่าตลอดเวลาตั้งแต่เดินออกจากศาลมาเย่หยางเฉินใช้มือโอบเอวของนางในลักษณะแนบชิดมาตลอดใบหน้าสวยเห่อร้อนก่อนดีดตัวออกมาทันที ท่านมันตัวลามกสมควรถูกเฆี่ยนจริงๆเย่หยางเฉินหัวเราะชอบใจรู้สึกว่าระยะห่างของเขากับนางน้อยลงอีกนิดไม่เป็นไรต่อให้ใช้เวลานานกว่านี้เขาก็รอได้นางรอเขามาสามปีรอว่าเมื่อไหร่เขาจะหันมาสนใจนี่เพิ่งผ่านมาเกือบหนึ่งปีเท่านั้นหลายเดือนมานี้ตั้งแต่ย้ายกลับมาเมืองหลวงหัวใจของเขาก็ชัดเจนยิ่งขึ้นหญิงสาวคนหนึ่งมองร่างเยี่ยหยางเฉินเดินยิ้มตามหญิงสาวอีกคนไปด้วยความรู้สึกที่ยากจะบรรยายผ้าคลุมศีรษะปลดออกเผยให้เห็นใบหน้าอันงดงามทว่าดวงตาคู่นั้นกลับดูน่าเกลียดและเต็มไปด้วยความชิงชังมือเรียวยาวขาวราวกับหยกจิกผ้าคลุมแน่นไม่ทันคิดว่าจะได้พบกันระหว่างทาง เป็นมัน เป็นมันจริงๆ ความโกรธปะทุในดวงตา วันนี้นางเจตนามาแอบดูหญิงสาวเจ้าของร้านซูสวงฝู แม้ชื่อและลักษณะจะตรง แต่ก็ไม่อยากจะเชื่อ เยี่ยหยางเฉินเคยเกลียดนางมาก เคยไล่มันไปแล้ว แต่วันนี้มันกลับมาชูคอ เป็นสะใภ้สกุลเยี่ยอีกครั้ง นั่นไม่เจ็บใจเท่าสายตาของชายคนนั้นที่พึงพอใจ มีความสุข รักใคร่ ความรู้สึกแบบนั้นเคยเป็นของนางมาก่อน ข้าไม่ปล่อยให้พวกเจ้ามีความสุขนานนักหรอก หลังจากนั้นไม่กี่วัน ข่าวการถูกปลดออกจากตำแหน่งของรองเจ้ากรมอาญา และผู้พิพากษาคนหนึ่งก็โด่งดังไปทั่วเมืองหลวง ชาวบ้านต่างพูดกันถึงเรื่องนี้อย่างสนุกปาก พวกเขาไม่ทราบว่าคนที่ทำให้เกิดเรื่องขึ้นคือองค์ชายหกหลวนหลง ที่กำลังถูกพระบิดาทำโทษด้วยการเพิ่มเวลาท่องตำรากฎหมาย แต่เข้าใจว่าเรื่องที่เกิดขึ้น เพราะพวกเขาไปยุ่งกับคนของเรือนสกุลเยี่ยเข้า ลำพังเพียงฐานะของสกุลเยี่ยก็สร้างอำนาจมากมายในเมืองหลวงอยู่แล้ว ยิ่งคนสกุลเยี่ยดูเหมือนจะมีเส้นสายใหญ่โตในวังหลวง มีอำนาจถึงขั้นตบตีคุณชายสกุลเฟิงจนบาดเจ็บ แต่ฝ่ายนั้นกลับถูกจัดการเสียเอง ก็ยิ่งไม่มีใครกล้าหาเรื่องสกุลเยี่ยอีกแล้ว
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ